เอ้ยสนุกหนักเกมนี้เอ้ยมันตลกแค่เสียงนี้มันตลกมากเลยจับตัวนี้ไปใส่ตัวนั้น ตึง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 เอ้ย เอ็งก็ว่าเล่นอยู่คนเดียวมีใครมากระโดดดึงดึงด้วยหรือเปล่าเนี่ย เออเออ อ่า หล่นมาจากไหนนะ
โอ้เห็นด้วยเหรอเนี่ย แอบดูชายเกิลเล่น เกม Sprunki อยู่ตั้งนานแล้วนะโหลดจากไหนเนี่ย
โหลดจากในแอปชายเกิลกำลังเล่นในมือถืออยู่ช่วงนี้มันกำลังฮิตมากเลยนะ
ตึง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 
นี่มีใครเคยเล่นมั่งไหมอะเกมนี้
โอ้บันนี่ไม่รู้จักเลยแฮะ
แบบ เลย
ไม่
ก็เลยแบบว่าลองโหลดมาเล่นมั่งมันแบบตึงตึงตึง
ตึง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 
ตึง
ใช่
เป็นแบบ
ทุกคนดูสิชายเกิลเป็นอะไรไม่รู้นะช่วงนี้เส้นกระตุกใหญ่เลยตึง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 
แบบว่ามันมีตัวเปล่าๆอยู่แล้วเราก็แบบอยากให้มันเล่นเสียงอะไรแล้วก็จับตัวนู้นนี้นั้นใส่แบบถ้ามีเธอเป็นแบบว่าเหมือน texture หรืออะไรสักอย่างจับตัวเธอลงไปในตัวเปล่าๆปุ๊บก็จะมีเสียงของเธอนะแบบตึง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 แบบทำนองบันนี่ส่วนถ้าจับฉันลงไปก็จะเป็นทำนองชายเกิลหรือถ้าจับพี่แป้งลงไปจะเป็นทำนองพี่แป้งแต่ว่า มันไม่มีหรอกแบบนั้นนะมันปกติมันมีแค่แบบดอกไม้ใบหญ้าเจ้าหมีนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้
มีทำนองพี่แป้งด้วยเหรอเนี่ยสุดยอดไปเลย
ฮ่ามีจริงเปล่าไม่รู้ฉันก็แบบเป็นงั้นแหละตึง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 ฮะเอาจับใส่นี่นี่บันนี่ทำมาดูเร็วจับเจ้าหมีใส่ในตัวเปล่านั้นทีไหมน่ะ
โอ้ ยังไงนะ
จับเจ้าหมีลงไป
โอ้ในมือถือนะโอ้ใช่ใช่ใช่ใส่ใส่ลองใส่ดูสิ
ลองใส่ ใส่ใส่ฉันจะ
ว้ายมันเป็นตัวอะไรน่ะ
โอ้ทำไมอยู่ดีก็หลอนน่ะ
ตึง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 หลอนหลอนเลย
เอ๋ นี่ทุกคนใครรู้จักเกมนี้ดีหรือเคยเล่นน่ะคอมเมนต์บอกชายเกิลหน่อยสิเพราะชายเกิลน่ะเพิ่งแบบ มาฮิตเล่นแบบเพราะเห็นทุกคนเล่น แอบดูมีใครเคยเล่นมั่งแล้วชอบเล่นแค่ไหนชุบ เอออ่านอ่านแอบอ่านแอบอ่าน ว้าวทุกคนเล่นกันหมดเลยนะชายก็ไปอยู่ที่ไหนมา
เอ้ยฉันก็เคยเล่นนะ
เอ้าทำไมไม่บอกกันเลยเจ้าหมีอยู่ดีผมมาแล้วแบบว่า
มันสนุกมากเลยนะชายเกิลถ้าเล่นนานๆก็จะตึกตึกตึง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 ไม่ใช่แล้ว ไปละ
โอ้จะว่าไปเอาขึ้นมาเล่นอีกอ่ะตึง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 จับนู่นใส่นี่จับนี่ใส่นั่นจับใส่จับ
โอ้อย่าเพิ่งไปสิอะไรเนี่ยโอ้เจ้าหมีไปซะแล้ว
เจ้าหมีก็เล่น
ว้าวชายเกิลเล่นนานสายตาไม่ดีนะไปกินไก่ดีกว่า
ไปกินไก่เหรอ โอ้บันนี่เธอรีบเดินหน่อยสิจะไปกินไก่ไม่ใช่เหรอ
นิดเดียวนิดเดียว
เอาทำอะไรอยู่น่ะ
โอ้เสียงเริ่มดังขึ้นให้มือถือฉันมีเสียงดังมากเลยเนาะ
เอาไปให้ถึงร้านไก่ก่อนกินไก่ก่อนโอ้
โอ้ใส่ตัวนี้โอ้เสียงดัง
เอ้านี่เธอติดกว่าฉันอีกนั้นเนี่ย โอ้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 
อะไรน่ะ
ข้างหน้านั้น
โอ้ใช่นี่ไงนี่เอาตัวนี้มาใส่ตัวนั้นโอ้
นี่มันสปัง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ในมือถือ นี่ไง
โอ้โอ้ข้างหน้า
ว้าว
ว้าว
ร้านลุงอินเทรนด์มาก
คืออะไรน่ะ
อย่าบอกนะนี่เป็นกิจกรรมเรียกลูกค้า ว้าวว้าวว้าว
โอ้เราทำอะไรได้บ้างน่ะ
เฮ้ยวันนี้เธอได้ยินเสียงไหมมันมีเสียงด้วยนะ
โอ้ใช่ โอ้ชายเกิลดูสิฉันสร้างตัวอะไรขึ้นมาไม่รู้น่ะ
เย้ยนี่มันเป็นตัวหลอนนี่
เออมันจะจัดการเราไหมน่ะ
เออไม่รู้เหมือนกันแฮะต้องจับใส่ยังไงอ่ะ
ต้อง
เมื่อกี้เธอจับใส่ยังไง
ดึงไปดึงมาแล้วก็เป็นเลย
เออมีเสียงเพลง ใส่จับใส่จับใส่เฮ้ย
ชึบ เฮ้ย
เท่แฮะโอ้ยทุกคนทุกคนเล่นเป็นแบบนี้หรือเปล่าน่ะว้าวหลอนมานั้นแกตัวเนี้ยน่ะ
จับตัวนี้ใส่เฟิบเป็นตัวอะไรอีกแล้ว
เอ๋
ไม่รู้แฮะ
มันหายไปน่ะ
จับตัวนี้ใส่
โอ้มีหูแมวหูแมว
เฟิบโอ้บันนี่ทำตัวสีชมพูออกมาได้ด้วย
โอ้ น่า รัก
โอ้ตัวนี้หูแมว
เออเอ
เออมันเป็นตัวร้ายแล้วน่ะ
หลอนเมื่อกี้ยังไม่หลอนเลยวันนี้เธอดูสิหน้ามัน
ว้าว
ว้าวเท่แฮะลุงอิน
คือตัวอะไรบ้างเนี่ย
จับอยากเรียกฉันอยากจับใส่บ้าง
ว้าว
โอ้นี่นูจับใส่อันนี้โอ้หายอ่ะเอาหมดแล้วน่ะเรารีมันใหม่ได้ไหมน่ะ
รียังไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะเอาจับไปใส่อันนี้ได้ไหมทำไม่ได้แล้วน่ะแล้วอีกงั้นคนที่จะทำได้ก็คือลุงแล้วแหละบันนี่
โอ้ต้องไปขอให้ลุง
รี
ใหม่ให้โอ้เป็นเกมในชีวิตจริงนี่เอง
ใช่อย่างเจ๋งเลยลุงมีอะไรเจ๋งๆทำไมไม่บอกกันตั้งแต่แรกให้ชายเกิล
ใช่
ให้ชายเกิลเล่นอยู่
อาจจะแบบ
เออลุงไปทำอะไรใต้โต๊ะใต้
เป็นไงเกมหน้าร้านฉันสั่งซื้อมาลิขสิทธิ์แท้บริษัทด็อกเตอร์โคออเปอเรชั่นเลยนะ
ว้าวลุงอย่างเจ๋งเลยนะทำไมไม่บอกกันว่าลุงเอามานะ
เป็นไงล่ะลูกค้าชอบมากเลยเนี่ยเมื่อเช้าก็มาเล่นคนหนึ่งแล้วก็หายไปไหนไม่รู้ไม่จ่ายไก่ด้วยนะ
มาเพื่อเล่นเกมร้านลุงอย่างเดียว
โอ้วันนี้ก็มาเพื่อเล่นเกมร้านลุงสุดยอดมากลุง
ฮ่า ความจริงตอนแรกจะมากินไก่แหละแต่แบบว่าติดตรงข้างหน้านั้นก่อนโดนดักโดนดัก
ใช่ติดอยู่นิดเดียวว่าแต่มัน reset ยังไงนะข้างหน้าลุง
ใช่เชก็อยากจับใส่ไหม
เออถ้าเธอซื้อไก่ฉันครบสี่ชิ้นฉันก็จะกด reset ให้นะ
เอาไหมเอาไหมบันนี่
เอาสั่ง
เอาเลยเอาเลยลุง
สี่ชิ้นนะชายเกิลและบันนี่
โอเคค่ะ
โอเค สั่งสี่ชิ้นไก่สี่ชิ้นนี่มันการทำโปรโมชั่น <laughs> เป็นการ
อ่าฮะ
ค้าขายที่ดีมากเท่าที่ฉันเคยขายแล้ว โอเคพร้อมเสิร์ฟ
กินไก่เพื่อจะเล่นเกม
เอาไปคนละชิ้นก่อน อีกสองชิ้นนะ
อร่อยมากเลยหนัง
อ่าเดี๋ยวกด reset ให้
หนังท้องตึง โอเคค่ะลุง โอ้บันนี่เธอดูสิบอกลุงลุงบอกให้ซื้อไก่สี่ตัวลุงก็ทำให้แค่สี่ตัวน่ะ
นั่นน่ะสิโอ้
โอ้เอ้ยเป็นหมีน่ะ
กลายเป็นน้องหมีน่ารักคึกคักเวลาเราเล่นน้องหมีใจเย็นอุ้ยตัวนี้ตัวนี้จะเป็นสีอะไรใช้ก็ดูสิ
เอ้ย จะดูดูเหมือนหมีง่วงน่ะ
นี่ลากไปฟืบฟืบ
นี่นี่ใส่อันที่เป็นวู้
โอ้ โอ้ทำไมเป็นสีน้ำเงินน่ะ
เฮ้ย เท่เหมือนกันแฮะโอ้ยฉันอยากลากบ้างน่ะ
เฮ้ยเหลือแค่ตัวสองตัวใช้ก็ลองดูสิ
สองตัวฉันขอฉันขอลากหน่อยฉันอยากเอาไปใส่อันนี้อันนี้อันนี้เฮ้ยเอ้า
ฮึบ อ้าวหาย
หายไปไหนเนี่ย เอ๋
เหลือสีเขียวอีกอันนึงน่ะ
มันนี่มันนี่เธอจับมาเลยเหลือสีเขียวกับสีส้ม
ใช้ก็เอาสีส้มหรือสีเขียว
เอาสีสีเขียวสีเขียวฉันอยากดูว่าถ้าเป็นดอกไม้มันจะเป็นแบบไหนน่ะ
ได้ได้ได้ ชึบชึบทุกคนลองทายดูนะถ้าเป็นดอกไม้จะเป็นอะไร ดอกไม้อะไรดึกแล้วยังไม่นอนอ้าวหาย
เออ อ้าว
โอ้โอ
เศร้าจังแฮะ
โอเค งั้นทั้งหมดก็มีแค่นี้ <laughs> มีตัวไหนซ้ำบ้างไม่มีเลย
เฮ้ยอย่างเท่เลยถ้าเราอยากเล่นอีกแล้วต้องกินไก่ลุงเพิ่มอีกก่อนเนี่ย
ใช่นั่นน่ะสิ
โอ้
ว่าแต่ลองรีวิวแต่ละตัวดูซิตัวนี้คืออะไรน่ะ Sprunki โอวักซ์
ชื่อมันยากจัง
ใช่มันเป็นตัวสีเขียวแถมตามัน ดูสิตามันกำลังตกใจอยู่และตัวสีดำนี่คืออะไรกำลังสั่นอยู่ด้วย ตัวนี้คือ Sprunki Grey Survivor ก็คือผู้รอดชีวิต
มันเหมือนเป็นแมว เลย เออมันดูหลอนอยู่นะ
ใช่ตัวนี้คือ Sky ท้องฟ้า
เป็นเจ้าหมีเป็นหน้าหมีง่วง
ส่วนตัวนี้คือโอเรน
เป็นหมวกยานอวกาศเลยแฮะ เอ๊ะตัวนี้มันจะเรียกว่าเป็นอะไรนะ
ตัวนี้เจ้าถัง
เจ้าถัง
เจ้าบลัดน่ะ
<laughs> นี่เป็นเจ้าถังส่วนสีฟ้านี่เป็นเจ้าดนตรี
เจ้าดนตรี
ได้ไหม
ไม่ใช่เจ้า Secret Character โอ้ยตัวนี้คือ Secret Character ชักเกิล
โอเค
ว้าว
เอากลับบ้านได้ไหมอ่ะ
อู้มันคือ Secret Character
เอากลับบ้านได้ไหมถ้าเป็น secret เยอะ
ได้ ชักเกิลลองทุกตัวก่อนตัวนี้เป็นโฟนอนเวนด้า ตัวนี้คือพิงกี้
นี่เป็นกระต่ายพิงกี้พิงกี้
ตัวนี้คือ
ไม่เห็นอะไร
ไม่เห็นอะไรเหมือนกัน
เอ๊ะ ตัวนี้คือเจวินใช่ไหม
ไม่ใช่ ตัวนี้คือกาโน
อ๋อโอเค ตัวนี้กาโน
แล้วก็ตัวหลอนๆนี่คือเวนด้าอีวิล
เป็นปีศาจน่ะ
แล้วก็ตัวสุดท้ายเจวิน
อ๋อเจวินอยู่นี่ต่างหาก
ว้าว น่ารักมากเลย
เอ้ย นี่ลุงน่าจะมีแบบนี้ตั้งนานแล้วนะ
โอ้ มันขยับได้ด้วยอ้า
โอ้ อ้อ
โอ้เจ้าอีวิลเวนด้าจัดการทุกตัวเลยดูส
จุยจริงด้วย
ิ เจ้าเจ้าอีวิลเวนด้าตัวหลอน
มันหลอนแล้ว
โอ้ดูดิมันกินทุกตัวเลยชายเกิลดูสินั่นนั่นนั่นมันพยายามจะไปจัดการตัวอื่นอีก
โอ้ มันไล่
โอ้มันคือฆาตกรรม
เอ้า
ฆาตกร
เกิดเหตุไม่คาดฝัน
หนีไป ทุกค น ว่าแต่เจ้าเฉิมนี่ทำอะไรเนี่ยว้ายตัวสีเขียวตกใจโอ้โดนกินดูสิ
เอ้า มันงาบทุกตัวเลย รวมถึงเราด้วยนะ
แสดงว่า สามตัวนี้ต้องเป็นตัวร้าย
ใช่เลย